สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ที่รักทุกท่านสำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรหลัก10ล่างจับคู่กับสูตรหลักหน่วยล่างแบบ9ชุดตรงประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 2565 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไรสุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรหลักสิบล่างจับคู่กับสูตรหลักหน่วยล่างนะคะตามที่ FC นะขอมาทาง Facebook นะคะทาง Facebook เลยนะคะ จัดให้เลยนะคะท่านผู้ชมไม่รีรอเลยนะคะเรามาเรียนรู้นะคะ สูตรที่มาที่ไปของสูตรก่อนนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตร แบบตรงเลยนะคะ หลักสิบล่างเราจะใช้หมื่นบวกพันบวก10ล่างคูณ2บวกหน่วยล่างบวกร้อยครั้งที่3บวกหน่วยครั้งที่4บวก1คงที่มีค่าเท่ากับ x บวก5แล้วก็บวก7นะคะ ต่อมาหลักหน่วยเราจะใช้10ล่างบวกหน่วยล่างบวก6คงที่มีค่าเท่ากับ x บวก1แล้วก็บวก3เอาตามนี้เลยนะคะ เริ่มดูตั้งแต่ งวดแรกก่อนนะคะ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะคะยังไม่เคยรู้สูตรนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะทำตัวอย่างสูตรให้ดูนะคะสักงวด2งวดพอนะคะงวด2งวดแล้วเราก็ไป ดูทำในงวดที่เราจะใช้จริงเลยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะอาจารย์ทำให้ดูเป็นตัวอย่างตั้งแต่งวดที่ออก03นะคะ03เดี๋ยวไปดูตรง03สักเล็กน้อยนะตรงนี้เลยนะคะท่านผู้ชม03นะคะนี่นะ03อาจารย์ย้อนไป1งวดนะคะก็เอาตรง07นี่แหละนะคะมาทำสูตรนะ เดี๋ยวอาจารย์จะเป็นคนอ่านสูตรให้นะคะแล้วก็ แกะไปให้ทีละสูตรนะคะตามนี้เลยนะ หลักหมื่นนะหลักหมื่นเราก็ดูที่ เลข6เลยนะคะเลข6หมื่นนะคะเลข6ตัวแรกนี่นะคะบวกหลักพันเลข1บวก10ล่างก็คือเลข0คูณกับ2 0คูณอะไรก็ได้0นะคะ บวกหน่วยล่างก็คือเลข7บวกร้อยครั้งที่3ร้อยครั้งที่3เลข2หน่วยครั้งที่4นะคะเลข1แล้วก็บวกกับ1เป็น1คงที่นะคะท่านผู้ชมนะ อาจารย์ใส่สีก่อนนะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวคงที่ เราก็ทำการบวกกันเลยนะคะในหลัก10นี่6บวก1เป็น7 7กับ7เป็น14 4กับ2ก็เป็น6เป็น7แล้วก็เป็น8นะคะได้เลข8 8บวก5ก็เป็น13 3บวก7ก็เป็น10นะได้8 3 0ที่เป็นหลัก10ส่วนหลักหน่วยนะคะเราก็ใช้10ล่างนะคะที่เป็นเลข0นะคะออกที่07นะเราก็เอาเลข0หน่วยล่างก็คือเลข7บวกกับ6คงที่ก็เป็น13 3บวก1เป็น4 4บวก3ก็เป็น7นะคะเราจะไขว้คู่กันนะคะมันจะได้ทั้งหมด9ชุดนะคะอาจารย์ไม่ได้ทำ9ชุดไว้ให้นะคะเอาแค่ตัวออกมาให้ดูเลยว่าหลัก10ได้เลข0นะหลักหน่วยก็ได้เลข3นะคะก็มาเป็น2ตัวตรงนะคะของล่างนะเป็นงวดที่1ต่อมาดูงวดที่2เลยค่ะ งวดที่2ตรง03หลักหมื่นก็คือเลข3หลักพันเลข7นะคะ10ล่างก็เลข0 0คูณกับ2ได้0หน่วยล่างก็คือเลข3นะคะ หน่วยล่างเลข3แล้วก็ร้อยครั้งที่3ร้อยครั้งที่3เลข9นะคะแล้วก็หน่วยครั้งที่4นะคะหน่วยครั้งที่4เลข8นะคะแล้วก็บวกกับ1คงที่3กับ7เป็น10เป็น13 3กับ9ก็เป็น12 2บวก8ก็เป็น10หมดไปแล้วนะคะเหลือเลข1ยกมาเลย1บวก5เป็น6 6บวก7เป็น13ได้1 6 3เป็นหลัก10ส่วนหลักหน่วยเราก็จะใช้0กับ3นะคะบวก6คงที่ก็เป็น9 9บวก1ก็เป็น10นะคะ0บวก3ได้3ไขว้คู่กันได้9ชุดนะคะออกมาที่10นะก็เป็นตัวตรงในงวดที่2นะคะงวดที่3เลยนะ พองวดที่3นี่นะคะ อาจารย์แกะมาให้เรียบร้อยเลยนะคะท่านผู้ชมใครลองไปแกะดูก็ได้นะคะทำให้เป็นตัวอย่าง2งวดนะคะดูงวดที่3หลัก10นะคะ ได้507นะหลักหน่วยได้781นะคะไขว้คู่กันเราก็จะเจอคู่58นี่นะคะ58ก็มาที่ตัวตรงนะคะเป็นงวดที่3ต่อมางวดที่4เลยนะ งวดที่4หลัก10ได้507นะคะหลักหน่วยได้903นี่นะคะทั้งหมดนี่ไขว้คู่กันเราก็จะมาเจอคู่09นะคะจะมีทั้งหมด9ชุดนะคะก็มี09มาที่ตัวตรงเลยนะคะเป็นงวดที่4ต่อมางวดที่5นะคะ งวดที่5หลัก10นะคะบวกกันเราจะได้8นะคะ8บวก5ก็เป็น13 3บวก7ก็เป็น10นี่ได้830ส่วนหลักหน่วยเราก็ได้ที่เลข5นะคะกับ9บวก6นี่แหละค่ะเป็น15 5บวก1เป็น6 6บวก3เป็น9นะคะไขว้คู่กันเราก็จะมาเจอคู่06นะคะมาเป็นตัวตรงเป็นงวดที่5นะคะ ต่อมาเป็นงวดที่6เลยนะคะท่านผู้ชม งวดที่6หลัก10นะคะบวกกันได้8ได้3แล้วก็ได้0นะคะ หลักหน่วยนะคะ6กับ6ก็เป็น12 2บวก1เป็น3 3บวก4ก็เป็น7นี่นะคะ ไขว้คู่กันเราก็จะมาเจอคู่02นะคะเป็น2ตัวล่างออกตรงเลยนะคะ6งวดแล้วนะคะต่อมาเรามาดูงวดที่7เลยนะคะท่านผู้ชม งวดที่7เดี๋ยวอาจารย์ขอเลื่อนนะคะเปิดหน้าใหม่เลยนะคะ อาจารย์ก็จะ ใส่เป็นนะคะอันนี้เป็น สูตรเก่านะคะอาจารย์จะเพิ่มวันที่1นะคะเติมไปเป็นวันที่16เลยนะคะเพราะว่างวดนี้มันเป็นวันที่16จะได้ไม่สับสนวันที่นะคะถ้าคลิปไหนอาจารย์ลืมวันที่นะคะก็ใส่ให้อาจารย์ด้วยนะคะ นะเพราะอาจารย์ก็นอนดึกนะคะทำสูตรนะมีผิดบ้างถูกบ้างอย่างนี้นะคะ อันนี้เรามาดูตรงนี้เลยนะคะท่านผู้ชม ตรงหลัก10นะคะในงวดที่7ได้729นะคะหลักหน่วยได้892นะคะ892มาดูนะคะออกมาที่92มาที่ตัวตรงเลยนะคะ ต่อมานะคะงวดที่8นะคะได้618นะคะหลักหน่วยก็ได้781ออกมาที่61นะคะก็ตรงเป็น2งวดแล้วนะคะ ตรงมาอีกนะคะเป็น งวดที่7แล้วก็งวดที่8ต่อมาดูงวดที่9เลยนะคะ หลัก10ได้50 507นะคะส่วนหลักหน่วยได้347นี่นะคะเอาไขว้คู่กัน ก็จะเจอคู่53นะคะท่านผู้ชมใน53นะ ก็เอามาที่ตัวตรงอีกนะคะ ต่อมา งวดที่10เลยนะคะ งวดที่10นะบวกกันนะคะหลัก10ได้941นะคะหลักหน่วยได้458นะคะออกมาที่14นะคะนะ14นี่ มาตรงเลยนะคะ ต่อมาเป็นงวดที่11แล้วนะคะ งวดที่11เป็นงวดที่ ก่อนงวดที่แล้วนะคะ งวดนี้นะคะของวันที่ ที่จะทำให้ออกวันที่1กันยานะคะท่านผู้ชมนะอันนี้เป็น ก่อนออก1กันยานะวันที่16 สิงหาเนี่ยนะคะนะได้เลข2เลข7เลข4นะคะแล้วก็1 2 5นี้เป็นหลักหน่วยออกมาที่42นะคะเนี่ยค่ะมาจนถึงงวดนี้แล้วอาจารย์ก็ทำ ของวันที่1นะคะเนี่ยนะคะวันที่1กันยานี่นะคะตามนี้เลยนะคะเนี่ยนะคะเนี่ยอาจารย์ก็จัดให้แบบนี้เลยนะคะจัดตามนี้นะคะนะ ตรงวันที่10งวดที่12นี้ของวันที่1กันยานะ ก็ หลัก10นะคะท่านผู้ชมก็ได้ที่3 8 5นี่เอาทั้งหมดนี้บวกกันนะ3บวก1เป็น4นะคะ4บวก8ก็เป็น12 2บวก2เป็น4บวก2เป็น6 6กับ6ก็เป็น12 2บวก1ก็เป็น3 3บวก5ก็เป็น8 8บวก7ก็เป็น15นะคะ เป็น15ก็ได้3 8 5ส่วนหลักหน่วยเราก็เอาเนี่ยค่ะ4 2มาตั้งแล้วก็บวกกับ6ก็เป็น12 2บวก1เป็น3 3บวก3เป็น6นี่นะคะก็ไขว้คู่ให้นะคะท่านผู้ชมของงวดที่แล้วนี่นะคะ แต่อาจารย์ก็จะไม่ชอบตรง82 83เหตุผลเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะเนี่ยทั้งแถวนี้เลยนะคะที่ว่าติดดับสายแข็งนะอาจารย์ก็จะชอบแนะนำไปเป็น36 53นี่ถ้าเผื่อใครชอบก็จัดได้อาจารย์ก็บอกแบบนี้นะคะไอ้ส่วนที่ไม่ได้ใส่สีให้นี่คือไม่ได้แต้มนะคะท่านผู้ชมมันแต้มไม่ได้ก็เลยไม่ได้ใส่ให้แล้วก็ อาจจะมีติดขัดตรงอื่นอะไรนั้นนะมันก็ผ่านไปแล้วนะคะอาจารย์ก็ ไม่ทราบว่าเหตุผลเพราะอะไรนะคะอาจารย์ก็ใส่สีให้แค่นี้นะคะแต่ถ้าฟันให้ก็ฟันแค่53กับ36นี่แหละสำหรับคลิปนี้นะ2อันนี้ก็ไม่ได้เชียร์เลยนะคะท่านผู้ชมไม่ได้เชียร์เลยนะ ผลปรากฏออกมาแล้วนะคะตรง งวดวันที่1กันยา65นี่เป็นของเก่านะออกมาอาจารย์ใส่สีกันนะคะคือชุดนี้เลยนะคะ8นี่3นี่ตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชม อาจารย์ก็ไปนี่เลยนะคะ36นี่นะคะคู่นี้ไปเลยนะ ตามนี้นะ ต่อมาเรามาดูงวดที่เราจะใช้นี่เลยนะคะเป็นงวดที่13นะคะท่านผู้ชมมันจะอยู่ในเล่มที่เป็นของเดือนนี้นะคะอันนี้ของเก่านะ อาจารย์ก็เปลี่ยนเล่มเลยนะคะมาเป็นเล่มนี้นะคะ เล่มของวันที่16กันยายน65นี่นะคะ จะลดลงไปหน่อยนะตามนี้เลยนะคะ เรามาแกะสูตรกันก่อนนะว่าที่อาจารย์ทำมานี่มันถูกไหมอาจจะแกะมาผิดก็ได้นะคะอย่าเพิ่งแคปหน้าจอนะคะท่านผู้ชมดูก่อน มาดูที่สูตรก่อนนะคะ เราจะใช้หลักหมื่นนะคะหลักหมื่น ตัวแรกเลยนะคะ เลขหลักหมื่นก็คือเลข2นะคะท่านผู้ชม หมื่น พันนะคะก็เลข9นะคะ พันแล้วก็10ล่างนะ10ล่างก็เลข8ใช่ไหมคะเราเอา8คูณกับ8 2ก็เป็น16นะเลข6นะ ต่อมาตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็น หน่วยล่างนะคะหน่วยล่างออกเลข3นะคะหวยออก83อันนี้82เป็น16อันนี้ เลข3นี่เราเอามาตั้งเลยนะคะ หน่วยล่างต่อไปก็ร้อยครั้งที่3ร้อยครั้งที่3ก็เลข2นะคะ ร้อยครั้งที่3ร้อยครั้งที่3อาจารย์พูดผิดนะคะร้อยครั้งที่3เลข6นะคะร้อยครั้งที่3เลข6นะ ตรง604นะคะเลข6เลข6ตัวเล็กจังอาจารย์มองไม่ค่อยเห็นเลยนะเลข6ต่อมา ร้อยครั้งที่3แล้วก็เป็น หน่วยครั้งที่4เลข0นะคะเลข0แล้วก็บวกกับ1คงที่ เลข0ตรง210นะคะ210 อาจารย์เบิ้ลขึ้นนิดหนึ่งนะคะ อาจจะตัวอาจารย์อธิบายแล้วมองไม่เห็นตัวเลขนะคะ คราวนี้เห็นแล้วนะคะ เราเอาทั้งหมดนี้บวกกันก่อนนะ2 9เป็น11ใช่ไหม1บวก6เป็น7 7กับ3ก็เป็น10หมดไปแล้วเหลือ6กับ1บวกกันก็เป็น7 7บวก5เป็น12 2บวก7นะคะได้9เลย2บวก7เป็น9เราจะได้หลัก10ที่729ส่วนหลักหน่วยเราก็เอา งวดที่ออก83นี่แหละนะคะเลขล่างนี่แหละงวดที่แล้วเนี่ย83เนี่ยมาตั้งบวกกับ6คงที่8กับ3เป็น11เอา1กับ6บวกกันก็เป็น7 7บวก1ก่อนนะคะเป็น8นะ7บวก1เป็น8แล้วก็เอา8บวกกับ3ก็เป็น11นะคะได้7 8 1นี่ที่เป็นหลักหน่วยนะคะของสูตรนี้นะคะที่อาจารย์ทำให้เป็นงวดที่แล้วเราไขว้คู่เลยนะคะจะได้ทั้งหมด9ชุดนี้ก็คือ77 78แล้วก็71นะคะ77 78 71 27 28แล้วก็21 27 28แล้วก็21 97 98แล้วก็91 97 98 91ตามนี้เลยนะคะ เราก็ลองมาดูตัดด้วยแต้มนะคะ แล้วก็เลือกด้วยตัวเด่นอาจารย์ยังไม่ได้สอนเลยนะคะท่านผู้ชมนะยังไม่ได้สอนเลยนะคะเอาผลมาให้นะคะ เอาผลมาให้ก่อนนะ ตรงนี้เลยนะคะท่านผู้ชมตัวแต้มนะคะ แต้มเราก็จะได้เป็น1 3 5 6 7 8นี่ยังไม่ได้สอนนะคะที่มาที่ไปแล้วก็ตรงนี้ก็ได้9 0 3 4 5 7ถ้าชนกัน2สูตรนี้ก็จะชนกันที่3 5 7นะ ส่วนตัวเด่นนะคะก็จะได้เป็นสำหรับงวดนี้ เป็นเด่นชุดยอดนิยมนะคะจะได้6 7 8นะคะเอาแค่นี้ก่อนนะเอาแค่นี้ก่อน อย่าเพิ่งดูเยอะนะคะท่านผู้ชมเพราะยังไม่ได้สอนนะถ้าเราลองเลือกคร่าวๆนะคะเราเลือกที่มี6 7 8นะคะ6 7 8ก็มี7มี8นะก็มี7ไอ้ที่ไม่มีแค่2กับ1นี่แต้มมันก็ได้เลยนะคะแต้ม3บางทีถ้าเกิดเผื่อ6 7 8ตัวนี้ มันก็มีเข้ามีหลุดได้นะคะท่านผู้ชม ถ้ามีเข้ามีหลุดได้ เราก็ลองคัดไว้นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นนะคะ ถ้าเป็น77นี่เป็นแต้ม4นะคะถ้าเป็นแต้มแรกเลยนะคะเขาเรียกว่าแต้มชุดอมตะนี่ก็ไม่มีอยู่แล้วนะคะเลข4นี่อาจารย์จะไม่วงกลมนะแล้วก็จะไม่ตัดออกด้วยเพราะเราไม่ทราบว่าจะออกเลขอะไรใช่ไหมคะเพิ่งจะเรียนแค่วันแรกเองนะคะเพียงแค่ไม่วงกลมไว้ให้เฉยนะคะอันไหนที่ได้แต้มอาจารย์จะวงกลมให้ก็แล้วกันนะคะเป็นอันว่ารู้กันนะคะ7กับ8เป็น อะไรคะ7กับ8ก็เป็น15แต้มได้นะคะท่านผู้ชมอาจารย์วงกลมไว้ให้นะคะแล้วก็71นะคะ71ก็เป็นแต้ม8นะคะไม่ได้เป็นแต้มชนนะก็วงกลมไว้ให้แต่ถ้า78ไม่แน่นะคะท่านผู้ชมอันนี้มันได้เป็นแต้มชนของ2สูตรนะเป็น15 7 2 14เป็น15อาจจะใส่4ไว้ให้นะคะอันไหนที่ได้อันไหนที่พอได้อยู่นะคะตรงนี้นะ ส่วน71นี้ก็แต้ม8นะคะได้ข้างบนแต่แต้มข้างล่างไม่ได้นะคะก็วงกลมไว้นะคะ7 2 9 2 7นี่แต้ม9นะคะแต้ม9ได้ข้างล่างนี่นะคะได้สูตรแต้มล่างข้างบนเป็นชุดอมตะนี่ไม่ได้แต้มนะคะ27นี่นะ ส่วน28 28แต้ม0นะคะได้แต้มอันที่2นี่อันแรกนี่อมตะนี่ไม่ได้นะคะอมตะแต้มไม่ได้นะคะส่วน21แต้ม3นะคะท่านผู้ชมมันได้ตัวชนนะชนแต้มเลยนะคะแต่มันไม่มีตัวเด่นของอมตะนะคะอาจารย์ก็ไม่ทราบว่ามันจะมาได้หรือเปล่านะคะแต่ถ้าใครชอบก็ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นแต้ม3เลขมันก็ชอบออกแปลกๆนะคะ เด่นทุกสูตรนะคะเราต้องระวังนะมันก็มีเข้ามีหลุดได้นะคะเดี๋ยวสูตรนี้อาจารย์ยังไม่ได้วางให้ชมนะคะไว้ก่อนนะ เอาตัวผลมาให้เลยนะคะท่านผู้ชมนะ ตรงนี้นะ ถึงนี้แล้วนะต่อไปก็97นี่97แต้ม6นะคะของอมตะนี่ของอมตะแต้มได้นะคะสูตรนี้ไม่ได้นะคะตรงนี้ใครจะชอบก็ว่าไปมีเลข7ตัวนี้นะคะนะ จะดูนะคะ ยังไม่ได้ตัวดงตัวดับอะไรใครชอบก็จัดใครไม่ชอบก็จัดนะคะใครชอบดูตัวดับใครอยากตัดก็สุดแล้วแต่เลยนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ตามใจ FC เลยนะคะ มา98นะคะ98แต้ม7นะคะนี่ได้แต้ม7นี้ก็ได้แต้ม7นะคะส่วน91แต้ม0นะคะแต้มอมตะนี่ไม่ได้นะคะ0ไม่มีส่วนแต้มที่2นี่มีนะคะใครชอบก็จัดไปนะมีทั้งหมด9ชุดนะคะท่านผู้ชม ก็จะเด่นๆอยู่3ตัวนี้ค่ะ78 21แล้วก็98นี่ส่วนตัวสำรองก็จะมี97นะคะก็71นี่นะคะ97 71ส่วนที่เหลือนี่ก็ตามใจเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ลองไปดูเรียนรู้หลากหลายสูตรนะลองแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชมอันนี้อาจารย์จะขยับนะคะแถวนี้ยังไม่ได้สอนเลยนะ เดี๋ยวเราไปสอนแต้มแล้วก็ไปจับที่ตัวเด่นที่ได้จากแต้มก็เข้าอยู่นะคะท่านผู้ชมเพียงแต่อาจารย์ไม่ได้เลือกให้อย่างที่บอกไปนะคะนะ เหตุผลเดียวเท่านั้นเลยนะคะตามนี้เลยเอาแคปไว้แค่นี้ก็พอนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์แล้วก็เลือกเอาเองนะคะ สำหรับสูตรหลักสิบล่างนะคะจับคู่กับ หลักหน่วยล่างนะคะ เป็นสูตรเก่านะคะที่เรามาตามต่อที่ผ่านมาทั้งหมดเข้าตรงทุกงวดเลยนะคะท่านผู้ชมในงวดวันที่16กันยายน65นี้จะไปต่อหรือไม่ก็สุดแล้วแต่นะคะท่านผู้ชมจะชอบหรือไม่ชอบแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะแล้วพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ